สวัสดีค่ะ ชื่อโชติกามาลัย รหัสพระอริยะก็คือ 66-05-101 พูดถึงประสบการณ์ในการปฏิบัติเริ่มแรกก็คือมีเพื่อนชวนเข้าไปสมัครในเรื่องของการเป็นพระโสดาบันเราก็เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะเพื่อนก็เลยบอกว่า กลุ่มนี้อาจารย์ดร.โรจน์เนี่ยเป็นคนตั้งขึ้นนานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความประสงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่จะพาลูกหลานที่เหลือกลับไปบ้านก็คือเมืองพระนิพพานนั่นเองนะคะ ก็เลยรับปากกับเพื่อนว่า ก็ได้ก็ลองส่งมาจะสมัครดู แล้วก็ถามว่ามันต้องนั่งสมาธิไหมนะคะ มันจะต้องไม่มีเวลาแน่ๆเลยนะ ตอนแรกก็ไม่อยากจะเข้าไปสมัครเท่าไหร่นะคะ แต่เนื่องจากว่ามีความนับถือหลวงพ่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเคยอ่านประวัติของท่านนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยเคยไปบวชที่วัดท่าสูง เป็นการบวชแก้บนนะคะ แต่ก็ไม่ได้นำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ทิ้งไว้ที่วัดนั่นแหละ แล้วก็เคยพานักเรียนเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่วัดแถวๆบ้านนะคะ แล้วก็ครูที่สอนเนี่ยจะเป็นพระที่เป็นสายของหลวงพ่อโดยเฉพาะก็เห็นอยู่นะคะว่า นักเรียนเนี่ยสามารถไปนรกไปสวรรค์ไปอะไรได้ แต่เราก็ทำแบบนักเรียนไม่ได้นะคะ สมัครเข้าไปแล้วก็มีแอดมินเนี่ยพาเข้าไปในห้องเตรียมฝึก แล้วก็ทำตามนะคะทำตามทั้งหมด12ข้อ จับภาพพระมันคือยังไงเราก็ยังไม่เข้าใจนะคะ สักพักหนึ่งประมาณเดือนกว่าๆไม่ได้เข้าห้องฝึกสักทีนึงนะคะ ก็เลยไปถามเพื่อนว่าเมื่อไหร่จะได้เข้าห้องฝึกสักทีนะคะ แล้วก็ไปถามแอดมิน 2-3 คน ก็ได้คำตอบเดียวกันค่ะว่ารอดร.โรจน์ก่อน เราก็กระวนกระวายมันจะเป็นยังไงนะคะ ไม่นานนะคะ ไม่นานเหมือนกัน ประมาณเดือนครึ่งได้นะคะ ก็แอดมินจัดเข้าห้องในวันที่ 20 เมษายนนะคะ พอเข้าไปในห้องโอ้ก็กฎระเบียบเหมือนเดิมเลยทำได้อยู่แล้วล่ะนะคะ และที่สำคัญเมื่อเข้าห้องฝึกแล้วเนี่ยจะต้องส่งการบ้าน เราก็ทำตามนะคะ มีอาจารย์มาแนะนำ5วัน 5 วันต่อ1คนนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านไปเรื่อยๆ คุณครูเขา แนะนำยังไงเราก็เอามาปรับใช้ แต่เรื่องของการจับภาพพระเนี่ยเรายังไม่เข้าใจถึงขนาดว่าจ้องมองดูรูปหลวงพ่อจนน้ำตาไหล พอใกล้ๆวันที่ได้จริงๆนะคะ เข้าใจค่ะว่าการจับภาพพระนี่คือยังไง เราไม่จำเป็นต้องมองเห็นเหมือน เรามองด้วยตาเปล่านะคะวันนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าทั้งอยากร้องไห้ทั้งอยากหัวเราะเห็นรูปหลวงพ่อก็ร้องไห้นะคะคิดถึงหลวงพ่อนึกถึงความเมตตาของท่านก็ร้องไห้หนักเลยก็เลยไปถามผู้ฝึกนะวันนั้นเป็นครูมาสโกะ ครูมาสโกะก็แนะนำว่าให้ปล่อยวางนะคะให้ปล่อยวางลองนึกดูซิว่าถ้าเกิดว่าร้องไห้แล้วเนี่ยภาพมันจะเห็นชัดไหมนะคะ เราก็ทำตามที่คุณครูแนะนำนะคะในที่สุดวันนั้นนะคะก็ยังส่งการบ้านอยู่นะคะแต่ไม่ได้ดูไลน์ว่าเขาจะประกาศอะไรนะคะพอส่งการบ้านไปเสร็จอ้าวเพื่อนแสดงความยินดีมาโอ้โหตอนนั้นดีใจมากๆเลยเห็นรูปหลวงพ่อเนี่ยปกติไหว้ทุกเช้าทุกเย็นอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ยรูปหลวงพ่อสว่างสดใสเป็นพิเศษนะคะอันนี้หมายถึงรูปในโทรศัพท์นะคะไม่ได้หมายถึงภาพที่จับไว้ในใจนะคะตอนนี้ก็เลยเข้าใจว่าการจับภาพพระการทำสมาธิ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกๆวินาทีจริงๆค่ะเมื่อถึงจุดนี้แล้วเนี่ยความเป็นพระอริยะเบื้องต้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความโล่งโปร่งสบายไม่กล้าที่จะทำบาปนะคะจากที่เคยชอบในเรื่องของโลกธรรม8เนี่ยเราก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะกลับชอบที่จะฟังธรรมะจากหลวงพ่อแล้วก็นำมาปฏิบัตินำมาพิจารณาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่ทำให้ตัวเองปฏิบัติตัวจนได้เข้าถึงความเป็นพระอริยะเบื้องต้นค่ะขอบคุณค่ะ